นะขอให้ส้นพี่น้องนะข้ามบวงในโลเกียหนีขึ้นไปเมืองสูงนะฟอกคุณนะจนคำนะนำสัตว์สายผ้ามมยมมาดา พาลาพานนะได้แกงสงสาร นะบรรลุธรรมแก่กาพลาล้นนะทรงผลนะพอพระเมยท่านสิ่งของให้ผ่านพ้นหมอมีบอนเสียดายของพอพระเมยพามดังพองกลับขึ้นมือนะพืชผลในสมเองนะคำว่ากันดานแห่งนะทั้งเขายากมากแพง อย่าได้พ่ออย่าได้พานนะจงสุขีทุกท่านเหนือเมืองบ้านของท่านพามนะขอคุณโยมทุกกามเชิญเจ้าทอดว่าทานของนะมานุปองผู้ติยานผ่านสวรรค์ดอกไผ่พุนนะโปรดทำบุญด้วยการค้า ไว้เพื่อศาสตร์สีมา สัทธาทานได้รีบวานนะนิตยาวสานนะพาเวทานทอดสร้างขันไปให้ ว่าแก่พันนั้นดอกนาสาธามเอ้ย นะเออโอ้ ยโอ้ยนอ
โอ้ย โอ้ แต่ปามมันได้ปัจจัยตัวขนาดมัน บอกกีจลาดโอใจเงากะเนานเนื้อ ไป บ่ตันวีดบ้านกะลึงหลวงคงเขตเหตุเทีย มาเน เอ้ยได้สร้างใจสู่กะชื่นชม นะฉันนึกเสียลาไปแล้วกรุงศรีพี่ให้คอยอยู่ ตัวลุยเจ้าผู้พัวดอกต่างมักสารสร้าง สีอย่างเดินเนื้อ สร้าง เอ้ยกะยาบยาบยืนตกขาสีดอกเขินเขินนะบัน ไทย เอ้ย สีลาม ลามมาแกงอังสีบาดงามงามโตกาสีบาดเงินเงินสีลงคอยตะริงสัน นะหอมดอกจันเกี้ยวดอกเข่าแปดพระเมาสิได้ห่าง เอามาขึ้นขีดสร้างหลอกเมื่อบานบะเก่าลางเอ เกินนาโกกหนึ่ง เห็น อ่างต่อตายแขนแม่ใหญ่เอ้ย ขึ้นนาโคกสอง เห็นนางเอ้ย แต่นดอกตายหอยคอยแขนเป็นย้อยหอยเป็นซอ ขึ้นโคกสามเป็นแต่แสงบากก่อเกลือสิจำกะบ่เมีย นะขึ้นโคกสี่ เห็น จากจันจับต้นว่าขึ้นโคกหาเห็นชันเนียมาเลย ไอ อาผัวเอ้ยอยู่กลางโคกขึ้นโคกโหกเห็นแต่เหตุกาด่างแหงตั้งจำบะกำกา ขึ้นโคกเกตเห็นเสือเหลืองดอกเสือเขียวเที่ยวเมืองใต้กาหัวแฝดขึ้นโคกแปดเห็น จักจัน จักกะจัน ตาปานม บำต้นแต่โอ้ยลงน้ำพองตาหอย ขึ้นโคกเก้าเห็นแต่ลมพัดใบเข่า ดัง วีวี ดังวอนวอน นะ โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ยขึ้นโคกสีปัดแองงอนเห็นกาจอนไล่หมูกวง ขึ้นไปโคกกวงกวง อย่าลืม บวงตาขี้ยางเด้อพ่อใหญ่จีดพ่อใหญ่อ่อนไอ้เจ้าเอากังตุยผมขี้ย่างต่างบวง สูกแหมแหมนั่นแม่นเหตุทำฟันเกิดเป็นฐานแม่นเหตุปวกไก่หน่อย เย็นจ้อยจ้อยบาดหาเฮาแกง สูกบ่แดงนั่นก็แม่นวักว่า กากินเอ้ย กะขี่กำเออตัวดำดำกาเงาเงาปาดแม่นบึงขึงกามใส่ แต่เสียมเออ จันนึ สิลาไปแล้วสาวสีพี่ให้คอยอยู่ อีแม่อีพ่อเอ้ยขอให้รู้ดับได้สมดามดัง พระพรเดือ ท่านไปแล้วยาสิทุกยากห่อนสัพพสิ่งแนวใด ไปอย่ามีมาเวียนเบียดเบียนตัวทาน หันเจ้าทานวันนี้ให้สุขีไปนาความศรัทธาได้ตุ่มตอมมาขอให้โยมบวกพี่น้องเจริญเดิม นะ หัว สัว อันนี้เมื่อหอดบ้านเมืองคลึงคลาดแล้วพ่อใหญ่แม่ใหญ่ กระตุกผลกระตุกถูกต้องตามฤดูกาล บัดนี้สิย้อนกล่าวถึงเมืองสีพี่ เกิดมีเหตุเมืองสีพี่เกิดมีเหตุหลังจากนั้นนิมนต์ค่ะ พระเวสสันดรก็เลยได้รับ สารจากพญาบรมกรุงสนชัยว่าให้หนีออกจากกรุงศรีพี่อันนี้ขอจุ กัน หิมพานต์ไว้สักหน่อยเพราะว่า เพิ่นนิมนต์ลงสันเข่า บัดลงสันเข่าแล้วจังสิมาต่อกันท่านาขัน หิมพานต์นี่มี134พระคาถา อธิษฐานเอาโยมพ่อโยมแม่ได้เฮ้าท่านแล้วก็ดีสมความมุ่งมา่ปรารถนาสุขสุคน นอนหลับไปได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินล้านออกจากบ้านให้ดมขุมเงินขุมคำอยู่ดีไม่แห้งลงไปสันเข่าคน